สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัวบ้าบิน เอ สิบห้า นะครับผมหัวแคนเช่นเคย วันนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับ อ่าไอชุดกรอบทองนะครับผม เปิดแค่สองร้อยครั้งนะครับ เพื่อเอาฮอ นะครับผมครับแล้วเริ่มที่สิบกล่องแรกกันเลยนะครับ กล่องนี้จะค่อนข้างเกลือนิดนึง เป็นลุ้นที่เหรียญอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดได้ของถาวรก็ถือว่าโชคดีไปส่วนใหญ่จะเกลือได้ของรายวันอย่างเดียว มันยากมากเลยกล่องนี้ สามสิบกล่องแล้วนะครับ กล่องที่สี่สิบ ลุ้นค่อนข้างยากกล่องนี้ แววเกลือเยอะ แต่เราอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ นี่ยังไม่ได้เหรียญไอ้นี่เลยเนี่ย เหรียญใน โลกีเนี่ย โลกันโลกีแล้ววะ โอ้โหเกลือสุดๆ ห้าสิบกล่องแล้วครับ โอ้โห รวดเร็วทันใจการันตีด้วยอันนี้ ของจริง ของจริง ของจริงจริงๆนังๆตังจริง โอ้โห ชี โอ้โห ใช้ได้ เกลือจริง กล่องที่เก้าสิบครับ เฮ้ยเย็ดเค เย็ดเค เอ้าเย้กดผิดเลย งานเข้า กล่องที่เท่าไหร่วะเนี่ยกล่องที่เก้าสิบ กล่องที่ร้อยกล่องที่ร้อยแต่เราเปิดเราเปิดไปแล้วสิบครั้ง ไปครับไปกล่องที่ร้อยครับ เดี๋ยวได้ชุดมาถือว่าคุ้มเลยนะ คุ้มจัดๆเลย แต่เหรียญไม่ได้เลยอะ เปิดได้มาแค่อันเดียวเอง อ่าครั้งที่สอง พูดปุ๊บก็มาปั๊บ หน้ากากสักอันไปได้ไม่ต้องแลก อ่าค่าค่าโชคดีอยู่ที่สิบสามถึงเจ็ดสิบกล่อง เกลือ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 แล้วก็เกลือ ถือว่าเราก็คุ้มอยู่นะ เราได้ชุดมาแล้วหนึ่งชุด เพราะชุดนี้ใช้เหรียญแรกหกชิ้นเลยนะครับ ถือว่าประหยัดเหรียญไปเลยอ่ะหกชิ้นนะ เพราะเหรียญหายากมากเลยครับ หน้ากากสักอัน ครบชุดพอดีเลยนะ เหลือเจ็ดสิบกล่องแล้ว ประกอบมาก่อน ตอนนี้เรากลับเรามีสี่เหรียญแล้วเราได้หน้ากากแล้วเพราะหน้ากาก หน้ากากเราใช้แค่สามชิ้น แต่เดี๋ยวเราเปิดให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยว่ากันนะครับว่าจะมาแลกอะไรบ้าง แต่หน้ากากน่าจะแน่ๆแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ถ้าได้หน้ากากมาก็เอาเหรียญอาจจะเอาไปแลก เอ็ม โฟร์ นะครับ โอ้ย อันนี้เหรียญการันตี สองครั้งครับสองครั้งสุดท้าย หน้ากาก หน้ากาก ไม่มีเลย หรือว่าเราต้องแบบว่าไอ้เกลือเกลือเกลือมันถึงจะออกหน้ากากเราอะทุกคนแม่ง เกลือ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  เออเกลือจริง เออ เอ้ยได้เหรียญออกการันตีโอ้ดีใจมั้งเนี่ยกู เกลือครบสองร้อยพอดี ครบสองร้อยพอดี กี้กดแชร์ชุดผิด กดออกเฉยเลย โอ้ ครับเดี๋ยวเราแลกหน้ากากเลยนะครับ เดี๋ยวเหลืออีกสองเหรียญเดี๋ยวผมให้หัวแข้งเอาไปแลกเองนะไม่รู้เขาจะแลกอะไร ใส่ใส่โชว์ก่อน ใส่โชว์ก่อน ไหนอะ อ้าว เฮ้ย เอาอย่างนี้โธ่ โอ้โคตรสวยอะทุกคน แม่งโคตรสุดอ่ะ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับ รบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะกดกระดิ่งข้างๆให้ด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนแจ้งแจ้งเตือนทุกทุกคลิปที่ผมทำลงมานะครับ แล้วก็ใครสำหรับใครนะครับที่ที่อ่าอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับสำหรับ อ่าช่องนะครับหรือว่าเป็น support ช่องนะครับให้ทักมาที่แฟนเพจ Facebook ICHAY Channel ได้เลยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สำหรับใครนะครับที่กำลังหาร้านเติม ยู ซี ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอแนะนำเพจเติม ยู ซี by Admin Export นะครับ เพียงแค่ใช้ ไอ ดี ตัวละครแล้วก็ชื่อตัวละครนะครับ ก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ซึ่งโปรโมชั่นนะครับตามนี้เลยนะครับ เติมถูกเติมเร็วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับผม